จีวร กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้ง
เป็นของชาวอำเภอสนม พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาทุกตำบล ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าที่ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สันทสัญญาสาธุการขึ้น
ครับ ลำดับไปนะครับก็ขอเรียนเชิญ ท่าน สาธุ
แต่ว่าให้เสร็จพิธีขั้นตอนนี้ก่อน เชิญครับที่หลังที่เชิญผู้มีเกียรติมาก
ท่านซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ยอดนะครับก็จะมีการต่อยอดนะครับซึ่ง
การบริจาคที่อำเภอการกุศลนะครับไม่ใช่มาหากำไรส่วนตัวเราทำทุกปีเป็นกฐินอำเภอเดียวในประเทศไทยนะครับที่มีการประมูลแล้วก็นำปัจจัยทั้งหมดมาทอดกฐินร่วมกัน ท่านดูเป็นเลขสวยๆเลยนะครับอันนี้เลขคู่ อ้าว ใครจองไว้380เลขหน้าก็สวยอีกนะครับ372 380
300
เท่าไหร่
300ครับ
กำนันให้300
มีคนเกิน300ไหม
มีเกิน300ไหมครับ เราต้องรีบปิดการขายอย่าช้าอย่าช้าครับอ้าว
849
849
300ครับ
เอามาเดี๋ยวใบเดียวมันเป็นใบเดียวมัน300ไม่ได้เกินกำลังตำรวจจับ
ครับไป เดียว
ใบเดียวนี่
ไม่ใช่150
150 150เอาคนเดียวอ่ะ
150 มีบ่มีคู่แบบอยู่บ้าง
ทำหนึ่ง302 303
พูดเดี๋ยวก่อน
เท่าไหร่401โอ้ ปิดการขายเลย500ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้1,000 บาทเลขนี้ต้องเอาแน่นอนใครไม่เอาเสียใจตลอดชีวิต เลขนี้เบิ้ลแน่นอนครับ625 999ดีมากเนี่ยโอ้ไอ้จะไหนท่านจะเอาก่อนเลย มีไหมมีไหม ยังไม่ได้ยกมือ
ครับพอ
โทษพอเลย1,000 บาทถ่ายรูปด้วยครับถ่ายรูปด้วย แน่นอน ครับเนี่ย รู้หมดเลยพอทำไงดี ท่านมันบอก
คนละ100คนละ500
มีการต่อรอง262มีใครคิดไว้ไหม
0 1
92มีแต่เลข2อ่ะ
เลขอยู่นี่แหละครับเลขมงคลผมพาบ่มีหนึ่ง
มีไหม400มีไหม
มีบ่ครับมีบ่ครับ
400นู่น
400
500ครับ
500แล้วครับ
เอา
มานี่แล้วครับมานี่แล้วครับอดีตผู้ใหญ่บ้านครับอดีตผอที
โอ้ย500
500 บาทนะครับท่านอดีตผอ
420192 500
500ที่หนึ่ง
500 500ที่หนึ่ง
500
ที่สอง501 บาท
ผู้สูงนะครับขี่ลอยถึงขี่นะครับ
เอาเลยครับ ไปหารกันเอากับพี่แดง ถูกต้องเอาถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปตำรวจไปเป็นหลักฐาน
มาต่อยอดกฐินด้วยนะครับ
310 บาท
ถูกต้องตามกฎหมายไง
เนี่ยฮะถูกแน่นอนครับเลขนี้ถูกแน่นอนครับ
203
ผมให้300เลย300ผู้ใหญ่
350 350พูด350
400 400
ผู้ใด400 400
400
ท่านเอาไปหลายคน เอาแบ่งเอาไปขายต่อ โอ้ย สงสัยเอาเงินมาจากธนาคาร
05 025
605 20648
สัพปริวารานิปฏิคันหะทั้งหลายด้วยแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นด้วยสามิน้อมถวายเลยครับ
ถวายทั้ง เครื่องไทยธรรมและจตุปัจจัยเลยนะครับ หมดเลยนะเดินยก
251,556 5 25 สตางค์สาธุเดินเลยลูกเดินเลยเดินเลยครับ เวลาพวกเรา สาธุ
มาแจกกัน
เดี๋ยวไม่ยังกัน
เลข
เขาก็ใช้ยืมว่า
เข้าด้วยกันเหลือไม่กี่ใบครับเหลือไม่กี่คู่
อันนี้10,000ใช่ไหมครับนี่ครับ10,000ครับสองใบเท่าไหร่ใบละ5,000เนาะ ประมาณนั้น
872108
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เที่ยวเท่าไหร่
372 2ใบที่2 400 2ใบที่3 121เริ่มต้นที่900 บาท 1,000 บาทนั่นหักมาตัว966ครั้งที่3 430เริ่มต้นที่900 บาทประมูลไปไหน ขี่1,000นะครับขี่1,000ขี่1,000
เดี๋ยว
โอ้ขี่100
ตัวนี้เลขคู่ครับสองใบสองคู่
เอาพี่ลิน
9
ให้ชมพี่นอนเลยพี่ให้ชมพี่นอนเลย
911 908 082 409 1,000 1,000
ครับ อันนี้4ใบ600นะครับ4ใบ600 029 731 332นะครับ600ครับ600อ้าวสุดท้ายเอา5มงคล
โอ้ย
แล้ว600 4ใบ
1001นะครับ
1,000
เหลืออยู่สองใบนั้น522 สองใบ
2ใบ500 500
500
500 นี้2ที หมดแล้วโอเคขอบคุณท่านผู้ชมครับปิดท้าย ขอครับ
เชิญนะครับเชิญจากเลยโมบาย
นี่
นี่แหละ6 ล้านบาทอยู่กับหนูนี่แหละ
งั้นรอ6 ล้านใช่ไหม
นายอำเภอ
อยู่ด้วยกัน
เหมือนคนถูกเลย
โชว์เหมือนคนถูกเลย
นะครับท่านเพชรแสนฝรั่งผู้ช้างนะครับก็มี ซอย
ต่อยอดกฐินต่อยอดกฐิน
ยอดเดิมเท่าไหร่ละเมื่อกี้
ครับขออนุญาตท่าน95 25 สตางค์สาธุนะครับ ข้างหน้าก็295นะครับข้างหลังก็295นะครับ และลงท้ายด้วย25นะครับ
อาจจะ
รับปัจจัยนะครับจากทางฝ่าย
จะไปซื้อลอตเตอรี่ป่ะ
การเงินนะครับ
จะไปซื้อ
ท่านผู้อำนวยการและ
โอเคครับ
กรรมการวัดนะครับเป็นนายกวัดนะครับ
นี่ใช่ไหม อ๋อ ปังปัง
ดีเสมอ
แท้
ปังปังอ้าว
ปัง ออกไหมตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ก็ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ในใจมีแล้ว
อ๋อ
ใกล้เคียงอันนี้ใกล้เคียง
สุภชัยสายวิเศษ